ครับ เบิ่งสิครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ กำลังใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว อาหารการกินพี่น้อง อาหารการกินมันเป็นไดนี่ อาหารโปรดมันคือใบอ้อย เอ้ย ใบอ้อย ไปลิเอาใบอ้อยพี่น้อง มาให้มันกิน อาหาร คือว่ากินดี บ่ต้องไปเอาหญ้าก็ได้ ใบอ้อยนะ ลิไปไม่บ่ได้แพงดอก เพราะว่าบ่ได้เอายอดเอาลำมันเนาะ เอาแต่ใบมัน ต่อไปก็สิเริ่มเป็นปีกแล้วพี่น้อง ได้เป็นปีก ต่อไปก็สิไข่ ใครอยากได้จองมาเด้อ จองมาเด้อ จองไข่ จองไข่ได้ ใครอยากได้จองไข่ได้ ใกล้ใส่ส่งให้ได้ จักหน่อยนี่ อีกบ่กี่มื้อก็ไข่แล้ว จับปีกเป็นปีกก็ไข่แล้ว คาดว่าบ่เกินสิ้นเดือนก็สิเริ่มไข่แล้ว เริ่มเปิดจองไข่ได้แล้ว พี่น้องผู้ใดอยากได้ ทักมาโทรมาเด้อ ต่อไปนี่ หรือสิเอาไวๆ นี่ก็พอหาให้ได้อยู่ ว่าอยู่ในทีมงานกลุ่มที่เลี้ยงตั๊กแตนนำกัน มีให้หลายอยู่ ไข่มันก็พอจองได้อยู่ อันนี้ก็ส่งอยู่เรื่อยๆ อยู่ ไข่มันก็ได้ ทีมงานลูกหลานเฮาก็มีส่งเรื่อยๆ อยู่ หรืออยากได้มุ้งก็มีให้ มีทั้งมุ้ง มีไข่ตั๊กแตน ติดต่อเบอร์ทั้งผมก็ได้ เฟซผมก็ได้ ทั้งเบอร์โทรก็ 0610584377 ครับเนาะ สนใจทักมาได้ ครับ ครับ